ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ร่วมมือกับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นำเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ายกระดับผู้เรียนอาชีวะเรียนรู้จริง นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษามอบหมายให้นายสง่าแต่เชื้อสายผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนโดยมีนายสมโภชน์อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนร่วมลงนาม นายสง่าแต่เชื้อสายผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ให้ความสำคัญในการพัฒนาทักษะสมรรถนะผู้เรียนอาชีวศึกษา โดยคำนึงถึงความต้องการและตอบโจทย์ของสถานประกอบการในปัจจุบันพร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคเอกชนในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีซึ่งในครั้งนี้สอศ.และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนได้ร่วมลงนามความร่วมมือเพื่อพัฒนาทักษะสมรรถนะในการปฏิบัติงานตามสาขาอาชีพและสนับสนุนการจัดการอาชีวศึกษา โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสของผู้เรียนอาชีวศึกษาและส่งเสริมพัฒนาการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการฝึกอาชีพสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.ในสาขางานด้านยานยนต์ไฟฟ้าและสาขาที่เกี่ยวข้องในสถานประกอบการ ความร่วมมือกับบริษัทในครั้งนี้จึงมีความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนากระบวนการสร้างความรู้ทักษะเจตคติประสบการณ์เกิดเป็นความเชี่ยวชาญในวิชาชีพซึ่งผู้เรียนจะได้รับประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงและสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานมาเรียนสายวิชาชีพและกับครูนักเรียนนักศึกษาเพื่อนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพต่อไปได้ โดยสอศ.หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนด้านต่างๆและขยายความร่วมมือและยกระดับให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้เข้าถึงยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่เพื่อประโยชน์ต่อการส่งเสริมศักยภาพการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเรียนดีมีความสุขจบแล้วมีงานทำต่อไป ทางด้านนายสมโพธ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนกล่าวว่าบริษัทมีความมุ่งมั่นนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาพัฒนาพลังงานสะอาดทั้งด้านพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนด้านแบตเตอรี่และยานยนต์ไฟฟ้า โดยบริษัทและสอศ.มีเป้าหมายในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะสูงพร้อมส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเพื่อเสริมสร้างทักษะวิชาชีพผ่านการฝึกปฏิบัติจริง ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสอศ.ที่สนับสนุนการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีบริษัทจึงมีความยินดีเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และฝึกอบรมเพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับนักเรียนนักศึกษาในสาขาที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญ จึงเชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นก้าวแรกที่มั่นคงสู่การพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเพื่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยเติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นต้นแบบที่ดีต่อไป